ฉันเจอมันในรถนี่แหละ ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันเป็นของผู้หญิงคนอื่น ที่รู้ว่าเป็นบ้านของนายอ่ะ ก็ตอนที่เห็นว่าเมียนายเดินออกมาจากบ้านนั่นแหละ
กัน วันนี้ดูเหนื่อยๆนะคะ
ทั้งเหนื่อยทั้งนอยเลย หมวยรู้ไหมไอ้ท็อปที่เข้ามาทำงานพร้อมกันอ่ะ ตอนเนี้ยมันได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานเลี้ยงฉลองของมัน
ถึงว่าน่าเครียดมาเชียว ไม่เป็นไรนะคะ มันอาจจะยังไม่ถึงวันของเราเนาะ
แต่การอะทำงานที่นี่มาห้าหกปีแล้วนะหมวย ทำไมไม่มีใครเห็นผลงานของกันบ้างอะพวกเนี้ยก็เอาแต่เส้นสาย อย่างไอ้ท็อปอะที่ได้เลื่อนตำแหน่งก็เพราะมันสนิทกับผู้ใหญ่ในนี้นี่แหละ
ก็หมวยบอกให้การเปลี่ยนงาน แต่กันก็ยังอยากจะทำที่นี่ต่อเองอะ
ก็มันสะดวกแล้วก็ใกล้บ้าน จะให้หาที่ไหนมั่นคงเท่าที่เนี่ยก็ไม่มีแล้วนะ
แต่ทุกวันนี้กันก็ทำงานหนักแล้วนะ ถ้าเกิดว่าได้เลื่อนตำแหน่งอีก ก็คงไม่มีเวลาให้หมวยแน่
อ๋อ ก็ที่กันทำอยู่อะก็เพื่อเตรียมพร้อมให้เราได้มีลูกด้วยกันไง
ๆยังไงก็พักผ่อนก่อนเถอะค่ะ เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลัง ไปไปอาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวหมวยเตรียมข้าวเย็นให้
โอเคครับ
ฮัลโหลกัน วันนี้กลับพร้อมหมวยไหมหมวยผ่านมาทางนี้พอดีอะโอเค งั้นเดี๋ยวรอนะ อืมคุณคะ เออคุณทำกระเป๋าตังค์ตกไว้อะค่ะ
ฮะ จริงด้วย ขอบคุณนะคะ
เอาหยด
กิดกิดใช่ปะ
เอาหมวย
นี่สรุปว่าคุณสองคนรู้จักกันมาก่อนแล้วเหรอคะ
ใช่ ก็เพื่อนตั้งแต่สมัยมปลาย ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเจอที่นี่
ไม่ได้เจอตั้งเป็นสิบปีจำแทบไม่ได้เลย นี่ได้ข่าวว่าแกแต่งงานแล้วเหรอ
ใช่ เนี่ยหยดภรรยาของฉันเอง ว่าแต่แกเหอะมาทำอะไรที่นี่
ฉันมารับสามีฉันน่ะเขาทำงานอยู่แถวนี้แหละ
แฟนแกทำบริษัท เอ็ม ซี ซี เหรอ
อืม ใช่ อย่าบอกนะว่าแกก็ทำงานอยู่ที่นั่นน่ะ
อืม แล้วแฟนแกทำฝ่ายไหนอ่ะ ฉันอะทำฝ่าย solution นะ
เอ้า ฝ่ายเดียวกันเลยนี่ แฟนฉันชื่อกันน่ะ กันตพล แกรู้จักไหม
อ๋อ กันน่ะเหรอ
ใช่ลูกน้องคุณหรือเปล่าคะกิต
อ้าว สวัสดีครับบอส สวัสดีครับคุณหยด เอ้า หมวย ทำไมถึง
นี่แหละสามีฉัน บังเอิญจังเลยเนาะได้เจอเพื่อนเก่าหมวยแล้วก็เป็นหัวหน้าของกันด้วยอ่ะ
กันก็งงๆอยู่นะที่เห็นหมวยไปนั่งคุยกับคุณหยดลูกประธานบริษัทแล้วก็หัวหน้าของกันอ่ะ
เพื่อนหมวยคนเนี้ยไม่เจอตั้งเป็นสิบปีตั้งแต่จบมปลายไปอ่ะก็หายหน้าไปเลยไม่คิดว่าวันนี้จะมาเป็นใหญ่เป็นโตขนาดนี้เมื่อก่อนนะยังเห็นขายขนมหวานกับแม่อยู่เลย
อ๋อ ถึงว่ากันเข้าใจแล้วที่เขาพูดพูดกันอ่ะ
พูดพูดอะไรหรอ
คือกันน่ะรู้มาว่าหัวหน้าเป็นพวกหนูตกถังข้าวสารได้มาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะบารมีเมีย
อืมงั้นแสดงว่าเมียของกิจก็รวยมากเลยอะสิ
ใช่ บริษัทที่การทำอยู่ก็เป็นหนึ่งในเครือของบริษัทคุณพ่อคุณหยดเขานะ
โชคดีจังนะได้แฟนรวยคงสบายไปทั้งชาติแต่กันนี่สิได้เมียเป็นนักเขียนตอกต่อยคงช่วยอะไรกันได้ไม่มาก
กันไม่ได้คิดจะเกาะเมียกินเหมือนหัวหน้าซะหน่อย หมวยก็พูดไป
นี่ไงนินทาเจ้านายแบบนี้หรือเปล่าเขาถึงไม่เลื่อนตำแหน่งให้เนี่ย
ไม่หรอก กันแค่ไม่ชอบระบบเส้นสายอ่ะ โคตรเกลียดเลย มันตัดโอกาสคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆอ่ะ เออ รอบหน้าใกล้จะประเมินอีกแล้วนะ กันอ่ะอาจจะกลับบ้านดึกหน่อย ช่วงเนี้ยต้องรีบทำผลงานไม่อยากพลาดอีก
อืมหมวยก็ต้องกินข้าวคนเดียวอีกแล้วสินะ
อืม ไม่น้อยใจนะ เดี๋ยวเสร็จรอบประเมินอ่ะ กันจะพาหมวยไปเที่ยวสักอาทิตย์แล้วกัน
จ้าไม่ได้ว่าอะไรหรอก
พี่กันคะบอสเรียกพบค่ะ นี่กินข้าวเที่ยงหรือยังเนี่ยพี่กัน หนูลงไปกินข้าวข้างล่างมายังเห็นพี่ทำงานอยู่เลย
พี่กินตอนเช้ามาเยอะแล้วอ่ะ ตอนเที่ยงเอาเวลามาทำงานดีกว่า
ก็พี่ขยันแบบนี้นี่ไง บอสได้เรียกไปพบท่าทางจะเป็นข่าวดีแน่นอน
สาธุเลย เออ งั้นพี่ไปก่อนนะ
โอเคค่ะ โชคดีนะพี่
ครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณกันที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งอะเพราะรอบประเมินที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำได้ดีมาก
จริงเหรอครับบอส ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสผม
มันไม่ใช่ผมหรอกคุณต้องไปขอบคุณผู้ใหญ่นู่นที่เขาให้โอกาสคุณนะ
ผมจะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับ
และอย่าทำให้ผมผิดหวังล่ะเออส่วนงานนะก็จะเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งนะ คุณเข้าใจใช่ไหม
ครับ ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ ผมจะไม่ทำให้บอสผิดหวังเลย
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยคะกัน
ก็ซื้อมาฉลองข่าวดีไง
ข่าวดี ข่าวอะไรอะถูกหวยเหรอ
ไม่ใช่ การได้เลื่อนตำแหน่งแล้วหมวย
จริงเหรอกัน
ใช่หมวยที่การพยายามมาทั้งหมดอ่ะได้เห็นผลแล้วนะ
หมวยดีใจด้วยนะกัน กันเก่งมากๆเลย
ก็เพราะหมวยไงที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดอ่ะ
พอกันเองต่างหากที่พยายาม ภูมิใจจังเลยที่มีแฟนเก่งแบบกัน
งั้นวันเนี้ยเราก็ฉลองเล็กๆไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวกันจะพาไปกินร้านดีๆอีกทีนึง
จ้า มามากินกันดีกว่า ดีใจที่วันนี้แฟนกลับเร็ว
โอเคกินข้าวกัน
ไหนดูสิซื้ออะไรมา
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
โอ้ยของโปรดเลย
อันนี้ข้าวแกง แล้วก็เป๊ปซี่อีกหนึ่งแพ็ค
ว้าว
อืม คุณต้องไปดูงานที่เชียงใหม่นะครับคุณกัน โครงการเนี้ยผมมอบหมายให้คุณ เออบางนาเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะ ถ้ามีเอกสารที่ให้ผมเซ็นอ่ะทิ้งไว้ที่โต๊ะได้เลย
รับทราบค่ะบอส
แล้วช่วยตามอู่ที่ผมเอารถไปซ่อมให้หน่อยนะ ตอนนี้ผมเอารถเมียมาขับอะไม่ถนัดเลย
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบตามให้นะคะ แหมพี่กัน ตั้งแต่ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาสามเดือนเนี่ย ทำงานไม่หยุดเลยนะ
ก็เพราะเขาไว้ใจเราเราก็ต้องทำให้เต็มที่ไง
อืม แล้วทำงานหนักขนาดเนี้ยเมียพี่ไม่บ่นน้อยใจแย่แล้วเหรอ
ก็มีบ่นแหละแต่เขาก็เพลินกับงานของเขานะ
เออใช่ แฟนพี่เป็นนักเขียนนี่ ทำงานที่ไหนก็ได้ พี่ลองชวนเขาไปทำงานกับเราที่เชียงใหม่ไหมล่ะ
จริงเหรอ หมวยไปด้วยได้ใช่ไหม
ได้สิกันขอหัวหน้ามาแล้วให้หมวยไปกับกันได้
ดีใจอ่ะ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันสักที ปกติไม่มีเวลาเลย
แต่ว่าคงไม่ได้ไปเที่ยวนะกันต้องไปทำงานอ่ะ
ได้สิ หมวยก็อยู่แต่ในห้องนั่นแหละ ก็เปลี่ยนที่ทำงานเผื่อจะมีไอเดียใหม่
ทำไมหมวยถึงใส่ต่างหูข้างเดียวอ่ะมันเป็นเทรนเหรอ
ๆ จริงด้วย สงสัยหมวยทำหล่นไว้ที่บ้านอ่ะ ทำไงดีอ่ะ หมวยยังคิดชื่อเรื่องไม่ออกเลย
โอเคเดี๋ยวกันช่วยคิด อืมเอาชื่อเรื่องอะไรดีนะ
เอ้าสวัสดีค่ะคุณโยศ
อืม เห็นกิจไหม
อ๋อ คุณกิตมีประชุมออนไลน์กับสาขาที่ต่างประเทศนะคะ
ฉันมาเอารถน่ะ ถ้างั้นก็บอกให้หน่อยแล้วกันนะว่าฉันเอารถไปแล้ว
ได้ค่ะคุณโยศ
เป็นไงบ้างไปทำงานที่เชียงใหม่มาเปลี่ยนบรรยากาศพร้อมจะมีลูกหรือยัง
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับบอส ผมทำแต่งานหมวยเขาก็เอางานไปทำ
แล้วหมวยเป็นยังไงบ้าง ว่างๆก็พามาเจอกันหน่อยสิ
ครับเขาบอกผมอยู่ว่าให้นัดบอสให้บ้าง เขาบอกอยู่ว่าอยากเจอเพื่อน
อืมจะค่อยว่ากัน เออส่วนงานเนี่ยจัดการให้หน่อยนะตอนเที่ยงอ่ะฉันว่าจะไปกินข้าวกับเมีย
ครับบอส
อุ้ยพี่กันเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน มีเวลาให้น้องบ้างสิ
อ่ะไปก็ไปงานเสร็จพอดีเลย
ปะ
ไป อ้าวคุณหยด ไปทานข้าวมาแล้วเหรอครับ
ทานข้าวทานข้าวอะไรฉันมาหาเธอเนี่ย
ก็บอสบอกว่าวันนี้ออกไปทานข้าวกับเมีย
อ๋อนี่มันพูดแบบนั้นเหรอ ฉันเจอมันในรถนี่แหละ ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันเป็นของผู้หญิงคนอื่น แต่จริงๆแล้วก็คือ ฉันส่งคนไปตามสืบอยู่ตั้งหลายวันแล้วก็รู้ว่ามันอะชอบเอาเวลากลางวันออกไปข้างนอก ที่ที่มันไปบ่อยที่สุดอะ ก็คือที่นี่นี่แหละ
บ้านของผม
ที่รู้ว่าเป็นบ้านของนายอะก็ตอนที่เห็นว่าเมียนายเดินออกมาจากบ้านนั่นแหละ
มาหาบ่อยแบบเนี้ยคนอื่นไม่สงสัยเอาเหรอ
ไม่มีหรอกหมวยก็รู้นี่ว่ากิจอยู่ในตำแหน่งอะไรมา ขอเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ทะลึ่ง
นี่หมวยรู้ไหมกิจหึงนะที่หมวยไปเชียงใหม่กับกันนะ
หึงทำไมล่ะก็กิจเป็นคนบอกให้หมวยไปไม่ใช่หรอถ้าไม่อยากให้ไปทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกกิจจะได้มาหาหมวยไง
ก็ที่นั้นกิจต้องไปบ้านหยดนี่ยังไงก็มาหาหมวยไม่ได้อยู่แล้วแบบนี้ดีแล้วคนอื่นจะได้ไม่สงสัย
อีนี่ขอได้ที่
คุณหยดใจเย็นครับ หมวยนี่ทำจริงๆเหรอ
ไม่นะคะ
นี่ใช่ไหมต่างหูของหมวยที่หายไปข้างหนึ่งอ่ะมันตกอยู่ในรถคุณหยด
เอามันดีดิ
เดี๋ยวก็สิหยดฟังกิจก่อน
แกก็เหมือนกันเอารถของฉันไปใช้และไม่รับไปส่งไอ้นี่เนี่ยนะเล่นชู้กับเมียลูกน้องทุเรศ
นี่หมวยทำกับกันแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ทุกอย่างที่หมวยทำไปอ่ะหมวยทำเพื่อกันนะ
ทำอะไรที่คบชู้กับคนอื่นยังมากล้าบอกว่าทำเพื่อกันอีกเหรอ
ก็ที่แกได้ตำแหน่งมาหมวยเป็นคนบอกฉันเอง
การทำพวกผัวของแกเนี่ยคือการเอาตัวเข้าแลกเนี่ยนะ
อ๋อสาเหตุที่แกให้งานฉันเยอะๆก็จะได้มีเวลามาอยู่กับเมียฉันใช่ไหม ส่วนหมวยที่ไม่เคยงอแงกับกันเลยก็เพราะมีมันมาอยู่เป็นเพื่อนนี่เองทำไมถึงกล้าทำเรื่องทุเรศแบบนี้อ่ะ
แต่หมวยทำเพื่อกันจริงๆนะหมวยอยากให้กันได้ตำแหน่งอะ
แกอย่าเอาคำว่าทำเพื่อฉันอ่ะมาเป็นข้ออ้างเพราะมันดูน่าขยะแขยงมันเป็นเพราะความมักง่ายของพวกแกมากกว่า อย่าทำให้เป็นหนี้บุญคุณเลยฉันรับไม่ได้วะ
ไอ้กิจฉันจะหย่ากับแกแล้วแกจะไม่เหลืออะไรสักบาท ส่วนแกอีแรกทำตัวใส่ซื่อรักผัวที่จริงก็ชอบคู่กับผัวชาวบ้าน ฉันจะให้คุณพ่อจัดการกับแกสองคน
คุณหยดครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการต่อเองส่วนเรื่องตำแหน่งอ่ะผมขอลาออกตอนนี้เลยนะครับ
ไม่เป็นไรฉันรู้ว่าเธอก็โดนหลอกเหมือนกัน ส่วนเรื่องตำแหน่งคนที่จะต้องออกอ่ะก็คือมัน
กันรู้แล้วนะ ว่าจะตั้งชื่อนิยายที่หมวยเขียนว่าอะไรดี
ไม่นะกัน
เอาเป็นเรื่อง ชู้รัก นักเขียนร่างดีไหม
กัน กันหมวยขอโทษ
อย่ามาแตะตัวฉัน ฉันให้เวลาเธอแค่สามชั่วโมงเก็บของออกไปให้หมดแล้วกลับมาอย่าให้เห็นหน้าอีกนะ
กัน